สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยพื้นบ้านสี่ภาคกันดีกว่า มีอะไรบ้างไปดูกันเลย นาฏศิลป์ไทยพื้นบ้านก็คือการร่ายรำประจำท้องถิ่นแต่ละภูมิภาคเพื่อสะท้อนความเป็นอยู่และภูมิปัญญาของชาวบ้านในแต่ละพื้นที่ โดยแบ่งความแตกต่างที่ชัดเจนออกไปเป็นสี่ภาคได้แก่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานและภาคใต้เห็นไหมล่ะครับเด็กๆว่านาฏศิลป์พื้นบ้านนั้นมีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเลยเรามาเริ่มจากในภูมิภาคตอนบนสุดของประเทศของเรากันเลยนั่นก็คือภาคเหนือ ในชุดการแสดงฟ้อนสาวไหม การแสดงชุดฟ้อนสาวไหมเป็นศิลปะการฟ้อนของชาวล้านนาที่พัฒนามาจากการเลียนแบบของการสาวไหมซึ่งเป็นอีกหนึ่งอาชีพของชาวภาคเหนือนั่นเอง วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่นำมาปรับปรุงโดยสืบทอดจากครูพลอยศรีสรรพศรีทั้งนี้ครูพลอยศรีได้รับการถ่ายทอดท่ารำมาจากชาวบ้านที่จังหวัดเชียงรายชื่อบัวเรียวรัตนมณีกร การแต่งกายจะแต่งกายพื้นเมืองของหญิงสาวชาวเหนือใส่เสื้อแขนกระบอกห่มสบายทับนุ่งผ้าถุงยาว เพลงส่วนใหญ่ไม่มีเนื้อร้องเดิมใช้เพลงปราสาทไหว เพลงลาวสมเด็จประกอบการแสดงและในปัจจุบันในฉบับของวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ใช้ เพลงซอปั่นฝ้าย ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงสล้อซึง ฉิ่ง ปี่จุม กลองเต่งทิ้ง เห็นไหมจ๊ะเด็กๆว่าชุดการแสดงฟ้อนสาวไหมสอดคล้องกับอาชีพของคนชาวภาคเหนือเพราะชาวภาคเหนือมักจะประกอบหัตถกรรมเช่นการทอผ้าที่มีการดึงเส้นใยออกจากรังไหมเพื่อมาทอผ้าเราเรียกว่าสาวไหมมาต่อในภูมิภาคภาคกลางบ้านของเรานะครับเด็กๆภาคกลางส่วนใหญ่นั้นจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมจึงมีการแสดงชุดระบำชาวนาขึ้นเพื่อสะท้อนความเป็นอยู่ของคนในภูมิภาค ระบำชาวนา ท่ารำเป็นการสะท้อนการประกอบอาชีพของคนภาคกลาง โดยเริ่มจากตั้งแต่การเริ่มหว่านข้าวไถนาเกี่ยวข้าวฝัดข้าวเป็นต้น ประดิษฐ์ท่ารำโดยท่านผู้หญิงแพ้วสนิทวงศ์เสนีทำนองร้องโดยนายมนตรีปราโมทเครื่องดนตรีส่วนใหญ่เป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะได้แก่ กองยาว ขลุ่ยกองโทน ฉิ่ง ฉับ กรับ มง เป็นต้น อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงได้แก่ งอบ เคียวเกี่ยวข้าว รวงข้าว เป็นต้น เครื่องแต่งกาย ผู้ชายใส่เสื้อแขนสั้น สวมกางเกงหม้อห้อม ผ้าขาวม้าคาดที่เอว และสวมงอบที่ศีรษะ ผู้หญิงสวมเสื้อแขนกระบอก โจงกระเบน สวมงอบที่ศีรษะ เห็นไหมครับเด็กๆ ว่าทั้งการแต่งกาย อุปกรณ์ที่ใช้แสดง และท่าทางนั้น สอดคล้องกับการทำนามากๆเลย มาต่อในส่วนของภาคที่สามของเรานะครับเด็กๆ ภาคอีสาน ในชุดการแสดง เซิ้งสวิง เซิ้งสวิง เป็นการรำฟ้อน จำลองเล่าถึงเหตุการณ์หาสัตว์น้ำของชาวบ้าน ถ้าฟ้อนแสดงถึงการออกไปหาปลา การช้อนปลา ดีใจเวลาได้ปลามากๆ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ทางกรมศิลปากร ปรับปรุงท่ารำให้มีความกระฉับกระเฉงขึ้น เครื่องแต่งกาย ฝ่ายชาย สวมเสื้อหม้อห้อม นุ่งกางเกงขาก๊วย ผ้าขาวม้าคาดเอว และฝ่ายหญิง สวมเสื้อแขนกระบอกคอกลม นุ่งซิ่นมัดหมี่ เกล้าผมมวยทัดดอกไม้ อุปกรณ์การแสดงได้แก่ ตะข้อง มีสายสะพาย และสวิง เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงชุดนี้ ได้แก่ กองยาว กองเต๊ะ แคน ฆ้อง โหม่ง กับแก๊บ ฉิ่ง ฉาบ กรับ การแสดงชุดนี้จะเห็นได้ว่าท่ารำชุดการแสดงและอุปกรณ์จะสอดคล้องกับอาชีพการหาปลา และแล้วก็มาถึงภาคสุดท้ายของเรานั่นก็คือ ภาคใต้ ชุดการแสดงระบำกรีดยาง ระบำกรีดยาง เป็นการสะท้อนวิถีชีวิตของชาวภาคใต้ อาชีพกรีดยาง โดยเริ่มจากการออกกรีด ตอนมืด โดยผู้ชายจะมีไฟฉายติดอยู่บนศีรษะ พอรุ่งเช้าก็ออกไปกรีดยาง นำน้ำยางมาผสมน้ำยา กวนจนแข็งตัว รีดเป็นแผ่นน้ำ นำออกตากแดดจนถึงการเก็บแผ่นยาง อุปกรณ์การแสดงที่ใช้ก็คือ หนึ่ง ไฟฉาย สอง มีดกรีดยาง เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบไปด้วย ปี่ใต้ ฆ้องคู่ ฉิ่ง กลองทับ เป็นต้น เครื่องแต่งกาย ผู้ชาย มีผ้าคาดศีรษะ ติดไฟฉายไว้ที่ศีรษะ ใส่เสื้อแขนสั้น กางเกงขาสามส่วน มีผ้าคาดเอว ผู้หญิง ชุดย่าหยา ใส่เสื้อแขนกระบอก นุ่งผ้าถุง ใส่เครื่องประดับ ปิ่น สร้อย กำไล ภาคใต้ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพกรีดยางพารา จึงมีการแสดงชุดนี้ขึ้นมาเพื่อสะท้อนถึงขั้นตอนต่างๆ ในการกรีดยาง เห็นไหมครับเด็กๆ ว่านาฏศิลป์ไทยของเรานั้นไม่ยากอย่างที่คิดเลย แถมยังเกิดจากสิ่งที่ใกล้ตัวของเราทั้งนั้น สำหรับวันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อน ไว้เจอคุณครูใหม่ในคาบหน้านะครับ